ครับถ้าหมอทำศัลยกรรมไม่มีความรู้เรื่องโหงวเฮ้งนะครับหมอไม่ได้เจตนาแต่ถ้าเกิดหมอไปทำอะไรผิดนะครับมันเสี่ยงที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเสียหายในชีวิตได้เช่นจมูกนะครับรู้ไหมครับว่าจมูกเนี่ยมันบ่งบอกถึงพฤติกรรมการหาเงินเก็บเงินและการใช้เงินครับดังนั้นถ้าหมอไม่มีความรู้นะครับไปตัดปีกจมูกลูกค้าปีกจมูกคือการเก็บเงินครับใครก็ตามที่ตัดปีกจมูกเล็กลงนะครับความสามารถในการเก็บเงินจะลดลงครับการใช้จ่ายเงินจะเปลี่ยนไปครับยังไม่จำเป็นต้องเชื่อผมครับมันเป็นวิชาสถิติถ้าคุณไปตัดแล้วเนี่ยแล้วคุณช่วยเก็บสถิติให้ผมด้วยครับก็จะดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอทุกคนเนี่ยควรจะเรียนรู้เรื่องโหงวเฮ้งครับเพราะคุณหมอเนี่ยมีวิชาชีพอยู่แล้วครับแต่ถ้าใครรู้วิชาโหงวเฮ้งมันคือวิชาคนครับมันคือการทำให้คนในอาชีพนั้นๆเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นในอาชีพเดียวกันครับสำหรับคุณหมอนะครับที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องโหงวเฮ้งนะครับคอร์สพิเศษสำหรับศัลยกรรมโดยเฉพาะเลยครับเจาะลึกนะครับโหงวเฮ้งแบบมืออาชีพครับแล้วก็เจาะลึกเฉพาะในส่วนของสิบตำแหน่งในการทำศัลยกรรมโหงวเฮ้งดีโดยเฉพาะเลยครับ